เรื่องนี้เป็นของคุณบอย เกิดขึ้นเมื่อประมาณ ห้า ปีก่อน ในวัดป่าแห่งหนึ่งในจังหวัดอุตรดิตถ์ วัดนี้ตั้งอยู่ในหุบเขา ไม่มีไฟฟ้า ไม่มีสัญญาณโทรศัพท์ และเงียบสงบจนได้ชื่อว่า วัดสงัดที่สุดในภาคเหนือ แต่เบื้องหลังความเงียบนั้น กลับมีบางสิ่งที่ชาวบ้านพากันหลีกเลี่ยง นั่นคือศาลาไม้หลังเก่าที่ตั้งอยู่ริมลำธาร ไม่มีใครใช้ ไม่มีใครเข้า และไม่มีใครอยากแม้แต่จะเดินผ่านตอนกลางคืน เพราะทุกคืน จะมีเสียงพระสวดมนต์ดังออกมาจากในศาลาหลังนั้น ทั้งที่ไม่มีพระรูปไหนใช้ศาลานั้นมานานกว่า สามสิบ ปี เรื่องราวทั้งหมดนี้เริ่มขึ้นเมื่อคุณบอย เดินทางไปปฏิบัติธรรมที่วัดนั้น ตามคำแนะนำของเพื่อน และด้วยความไม่รู้ เขาได้เลือกนั่งสมาธิในศาลาหลังนั้นในคืนแรก จากคืนนั้นเป็นต้นมา ทุกคืน เขาจะได้ยินเสียงคนเดินตาม ได้ยินเสียงสวดเบาๆข้างกุฏิ และทุกเช้า รองเท้าของเขาเปียก ทั้งที่เมื่อคืน เขาไม่ได้ออกไปไหนเลย ถ้าคุณชอบเรื่องผีแบบไทยๆ กดติดตามช่องคืนสยองไว้เลยครับ เพราะคืนนี้ บางที เสียงพระที่คุณได้ยิน อาจไม่ได้มาจากพระจริงๆ
คุณบอยเดินทางจากกรุงเทพ ตั้งใจจะปลีกวิเวกไปปฏิบัติธรรมสักเจ็ดวัน เพื่อนคนหนึ่งเคยมาเข้าวัดนี้ เล่าให้ฟังว่า วัดเงียบมาก เหมาะสำหรับทำสมาธิสุดๆ ไม่มีคน ไม่มีรถ ไม่มีแม้แต่เสียงโทรศัพท์ เขาไม่ได้คิดอะไร แค่อยากหนีความวุ่นวาย อยากนิ่ง อยากสงบใจ ขับรถขึ้นเหนือไปถึงจังหวัดอุตรดิตถ์ตามพิกัดที่เพื่อนส่งมา เมื่อมาถึง สิ่งแรกที่เขารู้สึกคือ ที่นี่เงียบผิดปกติ แม้เป็นวัดในป่า แต่กลับไม่มีเสียงนกร้อง ไม่มีแม้แต่เสียงลมพัดผ่าน คุณบอยจอดรถไว้ลานหน้าวัด เดินเข้าไปเงียบๆ พร้อมกับกระเป๋าเป้ใบเดียว พระเณรในวัดมีไม่กี่รูป ส่วนมากเป็นพระสูงวัย ดูสุขุม ไม่ค่อยพูด หลวงพ่อเจ้าอาวาสเป็นพระชราใจดี ท่านเพียงยิ้มเบาๆแล้วพูดว่า ศาลาในป่านั่น อย่าไปใกล้ตอนกลางคืนนะโยม คุณบอยแค่รับไว้ ไม่ได้คิดอะไร คิดว่าท่านอาจเตือนเพราะทางเดินลื่น หรือกลัวงู ช่วงเย็น คุณบอยเดินสำรวจวัด มีศาลาไม้หลังหนึ่ง อยู่ลึกเข้าไปจากเขตวัด อยู่ใกล้ลำธาร ดูเก่ามาก เงียบจนได้ยินเสียงฝีเท้าตัวเองชัดเจน เขามองไปที่ศาลาหลังนั้น หน้าต่างบางบานเปิดอ้า บางบานปิดสนิท ฝาไม้สีดำ มีรอยขีดข่วน เหมือนมีคนพยายามข่วนจากข้างใน แต่เขาคิดแค่ว่า คงเป็นศาลาที่ร้างไว้เฉยๆ เลยไม่ได้คิดอะไรมาก เขาตัดสินใจจะใช้กุฏิไม้เล็กๆ ใกล้โบสถ์นี่แหละ เป็นที่นั่งสมาธิในคืนแรก ช่วงหัวค่ำ คุณบอยสวดมนต์เบาๆ ก่อนจะหลับตา ลมหายใจเริ่มนิ่ง จิตใจเริ่มสงบ ทุกอย่างเหมือนจะปกติดี จนกระทั่ง เสียงฝีเท้าเบาๆ เดินผ่านข้างกุฏิ ทีละก้าว ช้าๆ แล้วก็เงียบ เขาลืมตาขึ้น มองออกไปทางหน้าต่าง ไม่มีอะไร แต่แล้วเสียงสวดมนต์เบาๆก็ดังขึ้น แว่วมาจากทางลำธาร เป็นเสียงพระสวด เบามาก แต่จังหวะไม่ตรง คล้ายๆเสียงพึมพำ เสียงนั้นดังมาจากทางที่มีศาลาไม้หลังเก่า คุณบอยขมวดคิ้ว คิดว่าอาจเป็นพระในวัดกำลังปฏิบัติธรรม แต่สิ่งที่แปลกคือ เสียงนั้นไม่ได้ดังจากในศาลา แต่มันเดินวนรอบกุฏิ คุณบอยตื่นแต่เช้าตามกิจของวัด อากาศเย็น เสียงนกเริ่มมี แสงแดดบางเบา ส่องลอดยอดไม้ลงมาบนพื้นดินเปียกชื้น
แต่สิ่งหนึ่งที่เขาสังเกต คือรองเท้าของเขาเปียกน้ำ ทั้งที่เมื่อคืน เขาวางไว้บนโต๊ะในกุฏิ ใต้หลังคา ไม่ได้โดนฝน ไม่มีน้ำค้าง คุณบอยหยิบรองเท้ามาดู พื้นเปียกเฉพาะด้านล่าง เหมือนมีคนใส่ออกไปเดิน แล้วเอากลับมาวางไว้ เขารู้สึกแปลกใจ แต่ไม่กล้าคิดอะไรมาก เลยแค่เปลี่ยนคู่ใหม่ แล้วเดินออกมาช่วยงานวัด ระหว่างล้างจาน เขาเผลอถามเณรรูปหนึ่งว่า ศาลาไม้หลังเก่าข้างลำธาร มีใครใช้อยู่ไหม เณรเงียบ ก่อนตอบเบาๆ โดยไม่เงยหน้ามองเขาเลย ไม่มีใครใช้ครับพี่ หลวงพ่อไม่ให้เข้า ตอนกลางคืนก็อย่าไปนะครับ คุณบอยพยักหน้า แต่ในใจเริ่มรู้สึกแปลกๆ เพราะเสียงเมื่อคืน มันดังมาจากทิศทางนั้นจริงๆ เขาไม่ได้พูดอะไรอีก แต่ตลอดทั้งวัน สายตาของพระและเณรในวัด มักจะเลี่ยงไม่มองไปที่ศาลาหลังนั้นเลย บางรูปถึงขั้นหันหลังให้เวลาผ่านศาลา ยิ่งบ่าย คุณบอยยิ่งรู้สึกว่าบรรยากาศของวัดมันนิ่งเกินไป นิ่งจนน่ากลัว เงียบแบบไม่มีแม้แต่เสียงลม กระทั่งช่วงเย็น เขาเดินเล่นตามสันเขื่อนลำธาร ผ่านหน้าศาลาหลังนั้นอีกครั้ง แสงอาทิตย์สุดท้ายทำให้เงาไม้ทอดลงมาบนตัวอาคาร ฝาไม้สีมน ช่องหน้าต่างที่เหมือนใครเปิดไว้นิดหนึ่ง และประตู ที่เหมือนจะขยับเบาๆ แม้ไม่มีลม
คุณบอยมองเข้าไปด้านใน มันมืดสนิท แต่ในความมืดนั้น เขารู้สึกว่ามีเงาบางอย่างเคลื่อนไหว เหมือนใครยืนอยู่ข้างเสาในศาลา เงานั้นสูง ผอม หันหน้ามาทางเขา คุณบอยเบิกตา รีบหันหลังกลับ ขนลุกวูบตั้งแต่ต้นคอถึงส้นเท้า ทั้งที่เขาไม่แน่ใจว่าตัวเองเห็นอะไรจริงหรือเปล่า คืนนั้น เขาตัดสินใจนั่งสมาธิที่กุฏิเหมือนเดิม ไม่เดินไปที่ศาลา ไม่แม้แต่จะมองไปทางนั้นอีก แต่ว่า กลางดึก ขณะเขาหลับไปแล้ว เสียงฝีเท้ากลับมาอีกครั้ง ช้าๆ หนักขึ้น เดินวนรอบกุฏิ เสียงหายใจเบาๆดังข้างหน้าต่าง และเสียงสวดมนต์เริ่มดังขึ้นอีกครั้ง แต่คราวนี้ เสียงนั้นไม่ใช่พระสงฆ์ไม่ใช่บทสวดที่เขาเคยได้ยิน มันเหมือนเสียงพึมพำ ซ้ำๆ วกวน และจังหวะไม่ตรงเลยสักคำ คุณบอยตื่นขึ้นมากลางดึก ด้วยความรู้สึกอึดอัด ทั้งที่ไม่มีเสียงอะไรชัดเจน แต่หัวใจของเขาเต้นแรงผิดปกติ ภายในกุฏิมีเพียงแสงเทียนเล่มเล็กที่วางอยู่ปลายเท้า ส่องแสงสลัวไหวไวตามลม เขาขยับตัวเล็กน้อย พยายามจะนั่งขึ้น แต่แล้ว เสียงบางอย่างก็ดังขึ้นอีกครั้ง ฝีเท้า เบา ช้า ลากเท้าไปกับพื้นไม้ด้านนอก
ทีละก้าว วนรอบกุฏิ เหมือนกำลังเดินหาทางเข้า เสียงนั้นหยุดลงหน้าประตู แล้วเปลี่ยนเป็นเสียงหายใจแผ่วๆ รินรดผ่านช่องไม้หน้ากุฏิ
คุณบอย นั่งนิ่ง หลับตา พยายามท่องบทแผ่เมตตาในใจ แต่บทนั้นกลับไม่ดังในหัวเลย หัวเขาว่างเปล่า มีเพียงคำถามเดียว มันคืออะไร และแล้วเสียงนั้นก็เริ่มเคลื่อนต่อจากหน้าประตูไปทางข้างกุฏิและผ่านหน้าต่าง คุณบอยลืมตา หันไปมองหน้าต่างด้านข้าง ในแสงจันทร์ที่ส่องลอดบานไม้เข้ามา เขาเห็นเงาบางอย่าง ผ่านไปอย่างช้าๆ เงานั้น สูง ผอม มีบางอย่างคลุมหัว และไม่มีหน้า ไม่มีตา ไม่มีปาก มีเพียงรูปร่างคนกับความมืดทึบที่เดินผ่านหน้าต่างไป เขาฝืนลมหายใจ พยายามไม่ขยับ หวังว่ามันจะผ่านไป แต่เสียงฝีเท้ากลับวนกลับมาอีก จากหน้าต่าง เดินอ้อมไปทางขวา กลับมาหน้ากุฏิอีกครั้ง แล้วก็ เงานั้น ยืนอยู่ปลายเท้า คุณบอยไม่กล้าลืมตา แต่เขาสัมผัสได้ว่า ในแสงเทียนสลัว เงาของบางสิ่งกำลังทอดลงบนพื้นตรงหน้า ปลายเท้าเขามีเงาคนยืนอยู่ และเงานั้น ไม่มีหัว เพราะแสงเทียนส่องได้แค่ถึงอก เหนือขึ้นไปเป็นความมืดสนิท ไม่มีเสียง ไม่มีลม มีเพียงเงา ที่ยืนนิ่ง ราวกับกำลังมองเขาอยู่ เช้าวันถัดมา คุณบอยไม่พูดอะไร ไม่บอกใคร แต่เขาเริ่มเก็บของใส่เป้ แม้จะยังไม่ครบเจ็ดวัน ขณะเขาเดินผ่านลานวัด เพื่อจะไปลากลับ หลวงพ่อเจ้าอาวาสก็เดินมาหา หลวงพ่อเพียงถามเบาๆว่า เห็นแล้วใช่ไหมโยม คุณบอย เงียบ และพยักหน้าเบาๆ ท่านพูดต่อเพียงว่า ดีแล้วที่โยมไม่เปิดประตู และท่านก็เดินจากไป
หลังจากล่ากลับจากวัด คุณบอยใช้เวลาหลายเดือนกว่าจะกล้าเล่าเรื่องที่เจอให้ใครฟัง เขาไม่รู้ว่าตัวเองเห็นของจริง หรือจิตหลอนจากการปฏิบัติธรรมที่หนักเกินไป แต่มีสิ่งหนึ่งที่ยังตามเขาอยู่ทุกคืน เสียงสวดมนต์เบาๆ ที่ลอยเข้ามาในฝัน แม้เขาจะกลับมานอนที่คอนโดในกรุงเทพ ที่ไม่ควรมีอะไรแบบนั้นเลย หลายคืน เขาสะดุ้งตื่นด้วยเสียง ฝีเท้า ที่เหมือนเดินวนอยู่ปลายเตียง และทุกเช้า รองเท้าแตะที่วางเอาไว้ จะกลับมาเปียกน้ำอีกครั้ง เขาทนไม่ไหว จึงตัดสินใจโทรกลับไปหาพระเพื่อนที่เคยแนะนำวัดนั้น เสียงปลายสายเงียบไปครู่หนึ่ง ก่อนที่เพื่อนจะพูดว่า มึงไปเข้าศาลาหลังนั้นใช่ไหม คุณบอยเงียบ ก่อนจะตอบเบาๆ เปล่า กูแค่เดินไปใกล้ๆ แต่กูเห็นเงาคนยืนข้างใน ปลายสายพูดกลับมาแผ่วเบา กูเคยเข้าไป แล้วกูไม่เคยนอนหลับสนิทอีกเลย ถ้ามึงอยากรู้จริงๆ ลองกลับไปถามหลวงพ่อดู แต่ระวัง อย่ามองท่านนาน ท่านรู้เยอะ แต่พูดน้อย หนึ่งสัปดาห์ถัดมา คุณบอยตัดสินใจกลับไปที่วัด หลวงพ่อยังคงอยู่ นั่งเงียบๆที่ใต้ต้นโพ เหมือนรอเขากลับมา เมื่อเขาเข้าไปกราบ และเงยหน้าถาม หลวงพ่อครับ ศาลาหลังนั้น มันคืออะไรครับ หลวงพ่อถอนหายใจ หลับตานิ่ง ก่อนพูดเบาๆ เมื่อก่อน วัดเรามีพระอยู่มากกว่านี้ แต่มีรูปหนึ่ง ชื่อหลวงพ่อรอด ท่านเคร่งมาก สวดมนต์ทั้งวันทั้งคืน ไม่คบหากับใคร และไม่เคยออกบิณฑบาตเลย
มีอยู่ช่วงหนึ่ง มีญาติโยมเริ่มพูดว่า ได้ยินเสียงคนร้องไห้จากในศาลา ตอนที่หลวงพ่อรอดนั่งสมาธิ บางคืน เห็นเงาท่านเดินออกมา แต่หน้าไม่ใช่หน้าท่าน หลวงพ่อเว้นจังหวะ เปิดเปลือกตาช้าๆ ก่อนพูดว่า จนคืนหนึ่ง มีพระรูปหนึ่งเข้าไปดู และไม่เคยพูดได้อีกเลย นั่งนิ่ง ไม่พูด จนมรณภาพไปในกุฏิ หลังจากนั้น เราปิดศาลาหลังนั้น ไม่มีใครเข้า ไม่มีใครใช้ แต่เสียงสวด ก็ยังมีอยู่ทุกคืน คุณบอยฟังแล้ว เย็นวาบไปทั้งตัว ก่อนจะลุกขึ้น กราบลาโดยไม่ถามอะไรอีกเลย แต่ขณะเดินกลับ เขาเผลอหันไปมองศาลาหลังนั้นอีกครั้ง และเห็น เงา ของพระรูปหนึ่ง ยืนหันหลังให้อยู่ที่ริมหน้าต่าง เงานั้น สูง ผอม และมีผ้าคลุมหัว เหมือนกับที่เขาเคยเห็นในคืนนั้น
หลังกลับจากวัดอีกครั้ง คุณบอยพยายามใช้ชีวิตตามปกติ นั่งสมาธิ สวดมนต์ ไม่คิดถึงเรื่องที่เจออีก แต่มันไม่จบ คืนหนึ่ง ขณะฝนตกหนัก ไฟดับทั้งคอนโด เขาจุดเทียนไว้ที่ปลายเตียง แล้วนั่งหลับตาอยู่บนพื้นห้อง เสียงฝนกระทบหน้าต่าง สลับกับเสียงฟ้าร้องไกลๆ ทุกอย่างเหมือนจะสงบดี จนกระทั่ง เสียงฝีเท้าเบาๆ ดังมาจากในห้องน้ำ ทีละก้าว ทีละก้าว เขาลืมตา หันไปทางห้องน้ำที่ปิดประตูไว้ และแล้ว ประตูไม้เก่าๆนั้น ก็แง้มออกเอง ช้าๆ แม้ไม่มีลม ภายในห้องมืดสนิท คุณบอยเอื้อมมือไปหยิบไฟฉาย แต่แบตหมด เหลือเพียงแสงเทียนที่ส่องริบหรี่ เขานั่งนิ่ง ไม่ขยับ มองไปยังเงาดำที่ค่อยๆปรากฏในกรอบประตู เงาร่างสูงผอม เหมือนกับคืนที่วัด มันก้าวออกมาจากความมืด ยืนอยู่ในกรอบแสงเทียน แต่หน้า ไม่มีใบหน้า ไม่มีตา ไม่มีจมูก ไม่มีปาก มีเพียงร่างในจีวรเก่า ผ้าคลุมหัวสีมน กับเสียงสวดมนต์ที่เบาเหมือนลมหายใจ มันยืนอยู่ปลายเท้าเขาอีกครั้ง เหมือนเดิม เหมือนตอนที่กุฏิ แล้วมันก็พูด เสียงแผ่วเบา เหมือนลมเย็นรินเข้าหู อย่าหยุดสวด อย่าลืมข้า จากนั้น เงานั้นก็ถอยกลับ หายไปในความมืด และประตูก็ปิดลงเอง เงียบสนิท จบเรื่องศาลาเก่าที่ไม่มีใครใช้ หากคุณยังได้ยินเสียงสวดมนต์ตอนกลางคืน ลองฟังให้ดี เพราะบางทีอาจมิใช่เสียงของพระที่ยังมีชีวิตอยู่ อย่าลืมกดติดตามช่อง คืนสยองสำหรับเรื่องเล่าสุดหลอนจากทุกมุมของประเทศไทย คืนนี้ขอให้คุณนอนคนเดียวอย่างสงบ